ออกสองหกกับบ่ผิดสูตร
สวัสดีครับผมก็ตอนนี้ครับผมผมมัดปูสี่ศูนย์นะครับเนาะ
หลักสิบ หลักสิบงวดนี้
จะมาตามเลขพ่อศักดิ์ให้แฟนคลับทั้งช่องครับผม
ยี่สิบหกงวดหลักสิบ
ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
ยี่สิบหกงวด บ่มีโอ้ยบ่มีบ่เล็ด
ในพ่อศักดิ์ ฮะ
บ่มีบ่เล็ด
พ่อศักดิ์
ตัวเก่าตัวเก่า
นี่แม่พ่อศักดิ์จะบวชบ่พ่อศักดิ์เนี่ยจะบวชบ่
ฮะ
จะบวชจะบวชบ่
สิบวช ของหลวงพ่อ
นึกว่าจะบวชไหม
ของหลวงพ่อ บ่บวชแล้ว
ตัวใดตัวเก่าวิเคราะห์วิเคราะห์เบิ่งเนี่ย
บวชมา บวชมาคักแล้ว
วิเคราะห์เบิ่งเนี่ยเอาเป็นมั่งเดเลขเจ้า
บวชมาบวชมาคักแล้ว
วิเคราะห์ให้เบิ่งเนี่ยมั่งเดเลขเนี่ยนะ
แต่ว่าก็คัดไปทางบวชก็ดี
แม่นน่ะเนาะ
ก็ดี
ดีเด้ล่ะ
เพราะว่าเที่ยง แต่แต่บวชเป็นแน่นน้ำเพลินตะกี้ผ้าเพิ่นผ้าสันเข่ากับสันน้ำเพลินยังหมดแรง
บ่บ่อันนะวิเคราะห์ให้เบิ่งดูล่ะมั่งเดเลข
โอ้นั่นเด้นั่นเด้
วิเคราะห์วิเคราะห์คือเมื่อกี้นี่แม่วิเคราะห์ใหม่อีกดู
วิคอแล้วเรียบร้อยนี่นี่นี่
เคาะแล้วติ
งวดที่แล้ว วิ่งห้าเม็ดเดียวหลักสิบ ออกห้าสามออกห้าแปดนะ ห้าเม็ดเดียว งวดนี้เก้าเม็ดเดียว ออกเก้า สี่ ขั้นเก้าลุดนี่
สองวัน
ขั้นเก้าลุดนี่ สองหก เก้าลุดสองหก
ย้อนหลังถือบ่กุโตย้อนหลังนะเดินหน้าถือบ่เดินหน้านะ
โอ้ก็ธรรมดาธรรมดาเขาต้อง
แม่นบ่
ต้องมีสถิติ
อืม
ท่านสถิติบ่ดีนี่
ย้อนหลังถือเบิดย้อนหลังนั่นน่ะ
มวยบางทีสิมันตีมันตีใส่แน่ล่ะ บ่ได้ตีจักเดียวโอ้ยบ่เล่น
<laughs> ย้อนหลังถือว่าย้อนหลังนั่นน่ะเดินหน้าถือบ่เดินหน้านั่นน่ะ
บ่เล่น บ่ถือบ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่นปูนแม่นแล้วให้ย้อนหลัง
อย่าไปเบิ่นอย่าไปว่าเพิ่น
มันต้องมีการย้อนหลัง
อืม
มุอันมวยสถิติยังต้องย้อนหลัง
แปดห้าเสียงสู้แสงคนที่แล้วคือคือมีแปดห้าห้าแปดคือบ่มี
บ่สูตรของเขามีบ่มีจังใดมันต้อง
คือบ่ เอาคือบ่ลงให้คือแรกคือเอาหนึ่งแปดสามแปดพุ่นน่ะ
โอ้มันต้องไป มันต้องไปเอ้ยสี่แปดเด็ก
โอ้ยเจ้าให้หนึ่งแปดกับสามแปด
เออเออแม่นซุ่มนี่ตะบ่ตะโดนแล้วตั้งสี่แปดนั่น
ล่างนั่นน่ะมันออกแปดสอง
ตะกอนวันผุนสี่แปดสี่แปดสี่เก้าน่ะ
อืม แม่นบ่มันออกแปดห้าเลยห้าแปด
เออมันออกห้าแปดนี่ที่บ่สูตรของเขานั่น
แม่นบ่
สองสูตรนี่ลักสิบพร้อมมันมาส้นหยังนั่น สองบ่มีสามบ่มีสี่บ่มีส้นกันห้าเม็ดเดียว สิบพร้อม ออกห้าแปด
เอาฟันธงในมือมือสุดท้ายแล้วมือนี่
นี่เก้าเม็ดเดียวขั้นเก้าหลุด สอง หก
ฮะ
ต้มเปะ
ตัวสุดท้ายฟันธงเนี่ยคงสุดท้าย
โอ้นี่เด็
เอาเอาเม็ดเดียวเอาเม็ดเดียวมัน
เอาเม็ดเดียวเลยเหี่ยวหลายเม็ดมือสุดท้ายแล้ว
บ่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 
เนาะปูเนาะ
บ่
มันหลายโพด
บ่เม็ดบ่บ่บ่หลายบ่หลาย
เอาเม็ดเดียวเลย
บ่หลายถึงใส่งวดเก้าห้าก็ให้ตัวเดียวหนึ่งหกให้ตัวเดียวคนละโต
แม่แม่ มันคนละงวด
เป็นเป็นมันสิบเม็ดเหมือนกัน
โอ้ยบ่มั่นใจบ่ซักมันนี่ บ่มั่นใจมั่นใจบ่มันนี่
มันใจ
มั่นใจคือหายโตแท้
เออเออมันก็มันใจก็หลายตัวแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยตายละมันใจหลายโตบ่ซะว่า
ใจหลายตัวแต่ตัวเน้นมันก็มีอยู่นั่นเด็ก
งั้นบ่
ตัวเน้นนั่นตัวเน้นพ่อไปซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวได้เน้น นี่บ่ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า สองหกบน
แมนนี่ล่างบาทนี่
กินข้าวคำเดียวบ่อิ่มนี่
เอ
นี้่
ย
เน้นเก้าสี่กับสองหก
เน้นเก้าสี่กับสองหกบน
ล่าง หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่ง
หกศูนย์ แมน
หนึ่งหกบ่มีหกหนึ่งบ่
บอ ตัดแล้วตะกี้ก็มีอยู่ดอกกระซื้ออยู่
เอ้า อันนี้คือมี
เอามัน
สองหกสองหกบนล่างเนี่ย
ไปทั้งบนทั้งล่างไปทั้งบนทั้งล่าง
รับกินแล้วสองหกเนี่ย
รับกินกับบ่เป็นหยัง
แม่นบ่
ยักกับบ่
ยักก็บ่เป็นหยัง
ยักกับบ่เป็นหยัง
เก้าสี่ดิ เนี่ย
ขันยัก
หกหกศูนย์ตี
แมน
ขัดออกหกศูนย์กันดิตี จะบ่จะบ่จะเท่าไทยพ่อศักดิ์มันนี่เออขัดออกหกศูนย์กันนี่นะ
อย่า อย่าท่าอย่าท่าอย่าท่า
สมัยไทยพ่อศักดิ์มันนี่ออกหกศูนย์บนล่างนะให้บนล่างเลยหกศูนย์ศูนย์หกกันนะอีหลี เออหกศูนย์นี่ละ
อย่าท่าทาย
เอาทิมเรื่องหกศูนย์ศูนย์หกเจ้าพ่อศักดิ์
แต่บาทนี้พหัสนี่นี่นี่ อันนี้
ตัวไหน
อันอัน นี่ตัวนี้ครับตัวนี้มันปันเด่นสี่
เดือนสี่
สี่ก็สิออกล่างบ่ได้แล่นมาหาขึ้นบนทันที
ก็ดีเด้หกสี่
บ่เป็นบ่ไป
มันส้นสี่ไหมหกสี่หกสามก็พอต้นนี่นะ
นั่นละนั่นละวิ่งสี่วิ่งสี่แล้วเอาสี่ไปเรียน
หกสี่หกสามกับพ่อแล้วซ้ำนี่
บ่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 
มันส้นสี่ไหม
ส้นกันสี่บ่เห็นบ่งวดงวดที่แล้วนี่นี่นี่ ตัวนี้ ตัวนี้
เอาวิเคราะห์ให้แฟนคลับฟังเนี่ยเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเหล็กวันนี้
งวดที่แล้วศูนย์กับแปด ศูนย์ศูนย์บ่เอ่ยเอ่ยแต่แปดบาดนี้มาใส่ ใส่เลขอาจารย์มันมันมันผาดเนาะ แม่นแม่นเป็นแม่นนี่เลขเพิ่นก็ได้มันผาดเด้
แมน
หนึ่ง
งวด
สามเจ็ดนั่น
งวดนี้เก้าสี่กับสองหกกันบ่
แม่น
เน้นๆนะ
แม่น
โอ้เหล็กปูต้องสองหกนะ
เออมันก็ก็ได้คือกันเนาะนี่เด้ สูตรของเขา
งั้นบ่
ขั้นผานี้จากเก้านี่สองหกอะเนี่ยไม่ต้องกลับ
เด้เก้าส้นตัวนี้นี่ก็เก้านี่ก็เก้า
แมนแมนมันมันจังว่ามันเอานี้บ่ได้เก่า
อืม
นี่หางวดก้อนนี่ งวดก้อนนี่มันเลข เลขกันหาโตกับสามโตมันส่วนหยังส่วนหา
ทนหา
เออก็เลยวิ่งหาเด้
งวดนี้คือว่าเน้นๆให้แล้วเก้าสี่กับสองหก
แต่ว่ามัน แมน แมน
หกศูนย์ แล้วก็สองหก
สอง
เน้นสี่คู่
แมนสี่โค
ก็ซ้ำสามคู่เนาะพอจักเนาะเก้าสี่สองหกมันคือกันนี่
เออแมนแมนแมนขั้น
เน้นเน้นคือว่ายังไง
ขั้นเออเออแมนแมนขั้นเฮาว่าตัวนี้บน
แมน
มันก็ไปออกล่างได้
ง่ายๆเน้นเก้าสี่สองหกแล้วก็หกศูนย์
แมนคือสามเมตร ทำสามเมตร
พ่อศักดิ์งวดนี้เด้อ ถ้าออกหกศูนย์เด้อผมจะเช่าไทยพ่อศักดิ์เออต่อไปนี่
อย่า
ฟันธงโหลดว่ามีตกหกศูนย์
อย่ามานะจิกูหมาอยู่นี่อะไรกัด ประหัดมาแล้วว่าจะนี่
<laughs> อีหลี
หมาสามสี่ตัวอยู่นี่
มันมีดอกหกศูนย์นั่นรับประกันโหลด ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์มันมีหกศูนย์เนาะวันนี้เออ
บ่ตามสูตรของเขาซื้อดอก
เหลือสองคู่พอแล้วสองสองหกกับปูกับสองกับเก้าสี่เนี่ยพอแล้ว
เฮ็ด เฮ้เฮ้บ่เฮ็ดตามสูตรของเขาซื้อดอก
แม่นบ่
หก
หก
สี่
สี่
ตัดสี่หนีข้างนี้ศูนย์หนึ่ง สองสาม ตัดสามหนี
ตัดศูนย์หนีพร้อม
ตัดนี่ละก็เลยล่องไว้
งั้นบ่
ศูนย์ ก็เลยล่องไว้งวดงวดที่แล้วนะมัน โอ้ยมัน เดาบ่ได้นี่งวดที่แล้ว ของน้องงวดที่แล้ว แต่ว่าตัวตัวนี้จื้อได้หนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสาม
งวดที่แล้ว
ซุ่มเพิ่มก็มี
โอ้นี่เด็นี่เด็ ใช่ละนี่เด็นี่เด็
ตัวไหน
นี่เด็
ศูนย์กับแปด
ศูนย์กับแปดนั่นเด็ ตัดศูนย์หนีบาทดิ
มาใส่หนึ่งสองสาม
มาใส่หนึ่งสองสาม
เอาก็ตัดตัดสองทิมมันนี่กูที่เดียว
เอาสองสองของอาจารย์บ่มี เลขอาจารย์มันแม่นเนาะมันพ้นผิดจากเทียมน้ำผิดงวดว่างั้นแม่
นั่นบ่
เออนี่นี่ของ ของอาจารย์
หนึ่งสามเจ็ด
นี่ แม่นนี่
มันผาด
นี่บาทนี่สองบ่มีก็เลยเอาเลขเพิ่นมาเรียนนั่นเด็
อืม
ทั้งที่ที่สามก็ตัด
อืม
หนึ่งก็ตัดพร้อมว่างั้น
เอาตัดจังได
เม็ด เอาบ่ขั้นตามสูตรของเขา
ก็พ่อให้หนึ่งแปดกับสามแปดเนาะ
เออกันนั่นละนั่นละมันมันบ่มีอัน นี่ตัวนี้มันแม่นมันผิดจักเทีย
แม่นบ่พ่อศักดิ์
เกิดเกิดมันผิดนั่นจะบาดดิ มันก็ได้ยั่งเม็ดเดียว เขาทั้งล่างทั้งบนพร้อมขั้นที่เอา
แม่นบ่เอา
มัน เรียนสองกับสามที่แล้ว
นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมมาตามมาแล้วครับผมนี่ บนเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า นี่ครับผมแล้วก็สองหกตัวครับผมเนาะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าสองหกล่างหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งหก สองหกกลับบนนี่พ่อศักดิ์
บ่บ่ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
บ่กลับเลยบ่ บ่กลับนะครับเนาะตามนี้ครับผมแต่ว่า
ไม่ได้
หกศูนย์ศูนย์หกฟันธงบ่ออกล้านเปอร์เซ็นต์ผมงวดนี้ ตามนี้ครับผม แม่นบ่พ่อศักดิ์ออกบ่ศูนย์หกหกศูนย์
หมาเฮาอยู่นี่ยังจักโต ฮะเอิ้นมาเบิดเด้องวดรุ่นที่อัน
<laughs> อีหลีพ่อศักดิ์ ขันออกหกศูนย์ศูนย์หกตี
ถ้าหมาอะไรประหัน
จะบ่ทายพ่อศักดิ์ต่อไปนี่เออเศร้าทายเลยเศร้ามาหาพ่อศักดิ์ต่อไปนี่ขันออกหกศูนย์ศูนย์หกนี่
เอิ้นมาเบิดทุกโตเลยมา
นี่นะครับเนาะ
นั่นแล้วเอิ้นมาเบิดรถ
แคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ท่านอัน